สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ วันนี้เรามาเปิดไพ่กันในช่วงเวลาที่ ดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ เป็นราศีแรกของจากราศีคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ น่าตื่นเต้นสำหรับหลายๆราศีเนี่ยมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับราศีกุมเนี่ย ดาวเสาร์จะไปอยู่ในเรือนที่3ของคุณ เรือนที่3ของคุณเป็นเรือนเกี่ยวกับการสื่อสาร เกี่ยวกับญาติพี่น้อง เกี่ยวกับ community เพื่อนบ้าน ผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ สังคมใกล้ตัว รวมทั้งเรื่องของการเขียนหนังสือ การเรียนหนังสือ การสอนหนังสือ การสื่อสารทางออนไลน์นะคะ ธุรกิจออนไลน์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เปิดมาด้วย Queen of Pentacles เห็นทัศนวิสัยที่แจ่มชัดของคุณนะคะ ในการพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า โอ้ Eight of Wands Three of Wands ข่าวคราวในเรื่องของการงานชัดเจนมาก นะคะ ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่งานธรรมดา มันเป็นสิ่งที่เป็นคุณเป็นสิ่งที่คุณหวังและฝันไว้ เป็นโปรเจกต์ที่คุณอยากทำให้สำเร็จ ซึ่งไม่ได้มีโอกาสทำตรงนั้นให้สำเร็จมาก่อนนะคะ ขอโทษที เดี๋ยว ขยับ นิดนึงนะคะ โอเค น่าจะอยู่ตรงกลางพอละ นะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณหวังปรารถนาบอกได้เลยว่าดาวเสาร์อยู่ในจุดที่จะส่งเสริมคุณแน่นอน แล้วก็ ในช่วงเวลานี้มีดาวที่เป็นดาวแห่งความหวังความฝันของจินตนาการนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันกับ ดาวเสาร์ ก็คือ เนปจูนนะคะ เนปจูนย้ายเข้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้อะไร คุณอยากทำอะไร การที่ดาวเสาร์เข้ามาจะเป็นแรงผลักดันให้คุณทำมันสำเร็จนะคะ คุณเปิดมาด้วย Queen of Swords เนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะสำเร็จสมใจปรารถนาแน่นอน แถมคุณยังได้ Eight of Wands คือการเริ่มต้นงานใหม่ Three of Wands นะคะ การเห็นเป็นวิสัยทัศน์ของ ภาพที่คุณต้องการให้ตัวเองเป็นนะคะ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนมาก ในบรรดา 12 ราศีเนี่ยเห็นเลยว่าคุณมีความชัดเจนอย่างจริงจัง ยังตามมาด้วย Page of Wands แล้วก็ Eight of Wands คือข่าวดีนะคะ ที่จะมาเร็วๆนี้ แล้วก็งานที่คุณจะได้ทำ โอ้โห ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยอ่ะ เปิดมาทั้งหมดนะคะ เปิดมาทั้งหมด 7 ใบ ใน 6 ใบเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการงานหมดเลย เพราะฉะนั้นโฟกัสของคุณคือการทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ ที่เหลือมันก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะ ดาวเสาร์มีหน้าที่มาชี้ทางนะคะ ในสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะ ต้องใช้เรี่ยวแรงและกำลังรวมทั้งประสบการณ์ด้วยนะ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่คุณมีความสุขกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะ คุณแฮปปี้กับมัน เพราะว่ามันเหมือนคุณได้โลดแล่นไปในพื้นที่ที่มันเป็นตัวของตัวเอง เป็นสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน เป็นอารมณ์ที่สมหวังมากกว่านะคะ แม้ว่ามันอาจจะเหนื่อยบ้าง แต่มันเป็นความเหนื่อยที่คุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่า หลังจากช่วงเวลานี้ไปคุณก็จะรู้สึกถึงการเติบโตของความชัดเจนนะคะในการดำเนินชีวิต เรียกว่าน่าอิจฉามาก คุณเป็นหนึ่งเดียวใน 12 ราศีที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ไม่สับสน ไม่ลังเล ไม่มีไพ่ที่แสดงถึงความลังเล หรือว่า ไพ่ที่แสดงถึงความไม่มั่นใจนะคะ หรืออุปสรรคอะไรเลย อุปสรรคของคุณ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ มันก็มีนะ มันก็มีเรื่องที่ยากที่คุณจะต้องเจอ แต่ว่าคุณเผชิญหน้ามันด้วยรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ความมั่นใจในตัวเอง ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้เนี่ย 3 เดือน แล้วก็ถอยหลังกลับไปที่ราศีมีน ในเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นใน 3 เดือนนี้คุณลองดูมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะเป็นตัวอย่าง ของช่วงเวลาของปีหน้าตั้งแต่ เดือนกุมภา ไปประมาณ 2 ปีนะคะถึงสงกรานต์ปี 2028 นู่น เป็นช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษแบบถาวรจริงๆ ไม่ถอยหน้าถอยหลัง เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในช่วง 3 เดือนนี้ หรือไอเดียที่เกิดขึ้นในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ไอเดียภาพนี้ จะบอกคุณว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริง มันมีความสุขในการทำงาน คุณมี กัลยาณมิตรหรือเพื่อนหรือผู้ร่วมทางหลายคนเลยแหละ ที่จะเข้ามาทำให้สิ่งที่คุณหวังและปรารถนาเป็นความจริงนะคะ ดาวเสาร์เองเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการที่เข้ามาทำให้คุณมีชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว ยังจัดระเบียบชีวิตของคุณด้วยนะคะ มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ Page of Wands นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นทักษะที่เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ มีเรื่องของการต่างประเทศของการเดินทางไกลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะทำตัวให้พร้อมกับ ชีวิตที่เป็น chapter ใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบที่หรูหราเลยล่ะ เป็น จะพูดว่ายังไงดี มันไม่ใช่หรูหราแบบนั้น แต่มันเป็นเรื่องของการออกไปเจอเผชิญกับโลก เปิดโลกทัศน์ใหม่ เจอผู้คนใหม่ๆ การงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ แต่ว่าคุณรู้ดีว่าคุณต้องการอะไร และคุณก็ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แค่ทำมันให้เกิดขึ้นนะคะ การที่ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ตรงนี้ ในเรือนนี้ ถ้าคุณต้องการที่จะทำ จบการศึกษานะคะ บางคนเนี่ยเรียนมาปี 2 ปีแล้วนะคะ ก็น่าจะจบได้แน่นอน หรือบางคนต้องการที่จะไปเรียนต่อนะคะในต่างประเทศ หรือเรียนต่อในขั้นที่สูงขึ้น มีความเป็นไปได้หมดเลยนะคะ หรือใครก็ตามที่รอ งานที่ถูกใจนะคะ เราก็พยายามสมัครมาหลายที่ปั๊บเนี่ย เห็นไพ่ Eight of Wands เนี่ยค่ะ คือข่าวดีละ ในช่วงนี้เลย อาจจะเป็นในช่วง 3 เดือนนี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ไม่เกินไปกว่านี้หรือว่าต้นปีหน้านะคะ ที่คุณจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณต้องการจะทำให้สำเร็จนะคะ รู้สึกว่ามี เป็นราศีที่รักไม่ยุ่งเลยเนาะ <laughs> รักไม่ยุ่งหมายถึงไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีความรักความสัมพันธ์นะ มันอาจจะมีเข้ามาหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ดำเนินชีวิตตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าโฟกัสของคุณตอนนี้คือ งานนะคะ แต่มันไม่ใช่เป็นงานที่ ทำเพื่อให้ได้เงินอย่างเดียวนะ แต่มันคือการสร้างตัวตนของคุณ คือการสร้าง รากฐานในความเป็นคุณนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาที่จะทำที่ต้องการให้โลกรับรู้ว่าคุณคือใคร คุณมาอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไรนะ ชอบจังเลยอะไพ่คุณอะเป็นไพ่ที่น่าอิจฉา เป็นไพ่ของคนที่เห็นชัดเจน มี clarity นะคะ มีความชัดเจนในชีวิต สิ่งที่จะต้องบอกคุณก็คือราศีกุมภ์ก็เป็นเหมือนกับหลายๆราศีที่บอกไปนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้สิ่งที่จะช่วยคุณได้มากคือการที่คุณ มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ ฝึกในเรื่องของ mindfulness นะคะ mindfulness คือการอยู่กับปัจจุบัน จะใช้เทคนิคแบบฝรั่งก็ได้นะ มันก็จะมีวิธีทางจิตวิทยาหลายอย่างในการที่จะดูแลให้ตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ แล้วก็หรือ จะใช้แนวทางแบบศาสนาก็ได้ การทำสมาธิ การภาวนาก็ได้หมดเลย แต่มันเป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมชีวิตของคุณแน่นอน เพราะว่าคุณมีงานใหญ่รออยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องใจนิ่งนะคะ แล้วก็ใจจะนิ่งได้ต้องฝึกฝน ต้องมีพลังนะคะ พลังใจ พลังจิตที่เข้มแข็ง ที่ชัดเจนแต่เท่าที่ดูคุณก็ฝึกมาแล้วล่ะ อย่างน้อยที่สุดก็เห็นผลของสิ่งที่คุณลงมือทำไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณคือถ้ามันมีอดีตอะไรที่มันเป็นความเจ็บปวด ที่มันเป็นสิ่งที่คุณ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักในชีวิตในช่วงก่อนนั้นที่ผ่านมานะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเยียวยา ปลดปล่อย release นะคะสิ่งเหล่านี้ออกไปซะ ขอให้เก็บไว้แต่ประสบการณ์ที่เอาไปใช้ในชีวิตในภายภาคหน้าได้อย่าเก็บความขมขื่นหรือความรู้สึกผิดหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบ ในเชิงความรู้สึกไว้นะคะ เพราะว่า คุณกำลังจะเติบโตอ่ะ คุณกำลังจะเติบโต อย่าเอาเรื่องเล็กๆหยุมหยิมหรือเรื่องที่มัน มาขวางทางคุณ เรื่องที่มันไม่มีประโยชน์อย่าเอามันมาขวางทางคุณนะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ขอให้พลังงานของดาวเสาร์เป็นพลังงานที่ผลักดันให้คุณเติบโต ให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะ ประมาณนี้ขอให้คุณพบความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ